พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงตระหนักถึงความสำคัญของชีวิตความเป็นอยู่ รวมถึงสุขอนามัยที่ดี ในการดูแลประชาชนทุกหมู่เหล่า ให้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตใจ ให้สมบูรณ์แข็งแรง อันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดี โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เด็กและผู้ยากไร้ ที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายา องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญผ้าห่มกันหนาว พร้อมด้วยชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทาน ไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาว ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ประกอบด้วยอำเภอเดิมบางนางบวช 1,000 ผืน และอำเภอด่านช้าง รวมจำนวน 1,500 ผืน ต่อจากนั้น องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาว พร้อมด้วยชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาว ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ประกอบด้วยอำเภอบ้านไร่ 2,060 ผืน และอำเภอลานสัก จำนวน 440 ผืน และในตอนบ่าย องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาว พร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาว ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ประกอบด้วยอำเภอสังขละบุรี 250 ผืน และอำเภอทองผาภูมิ 2,250 ผืน ในโอกาสนี้ องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวให้ประชาชนให้ได้รับทราบ ซึ่งต่างปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น